มาในปีนี้ปี 2025 เดี๋ยวมาดูซิว่าแป้ง MAC ปรับสูตรใหม่จะปังจะเลิศแค่ไหน แบรนด์ส่งมาให้เป็น NC 15 17 20 ซึ่งเป็นสีที่มันแบบเข้มกว่าหน้าบิ๊กไปหมดเลยนะ น้องคนนี้ก็ยังแบบแอบเห็นอยู่นะคะนี่เนาะก็พูดกันตามตรงอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้าง สีผิวอาจจะแบบไม่ได้แต่ก็ภาพรวมผิวสวยนะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวแป้งพัฟผสมรองพื้นตัวใหม่จากแบรนด์ในตำนานนะคะ เป็นแป้งพัฟผสมรองพื้นที่แบบอุ๊ย beauty blogger ต่างๆอ่ะคือมีกันหมดพี่โมเมอย่างเงี้ยคือชอบมากนะคะ นั่นก็คือแป้งพัฟผสมรองพื้นจากแบรนด์ MAC ค่ะเขามีการปรับ packaging ใหม่นะคะ แล้วก็มีการปรับสูตรปรับเนื้อใหม่นะ มาในปีนี้ปี 2025 เดี๋ยวมาดูซิว่าแป้ง MAC ปรับสูตรใหม่จะปังจะเลิศแค่ไหนค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็มาดูกันเลยค่ะว่าแป้ง MAC สูตรใหม่ 2025 ปังกว่าเดิมหรือเปล่า ต้องขอบคุณทาง MAC Cosmetic Thailand นะคะ ที่ส่งแป้งมาให้บิ๊กนะ แต่แอบเสียดายนิดนึงคือแบรนด์ส่งมาให้เป็น NC 15 17 20 ซึ่งเป็นสีที่มันแบบเข้มกว่าหน้าบิ๊กไปหมดเลยนะ วันนี้บิ๊กก็เลยถ้าเห็นหน้าผ่องๆแบบนี้คือ tone up ม่วงตรงนี้ของจูดี้ดอไปนะคะ มาดูว่าแบบมันจะช่วยให้หน้าเราไม่หมองหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานบิ๊กลองแล้วนะ แบบไม่ลงอะไรเลยอะหน้าหมองมากแบบงัดหน้ายังไงก็ไม่ขึ้นนะคะสำหรับบิ๊กอ่ะบิ๊กคิดว่าน่าจะต้องใช้ประมาณ NC 13นะถ้าเป็นแป้งพัฟตัวนี้นะคะ ลืมแนะนำตัวน้องเลยเดี๋ยวมาแนะนำตัวน้องกัน วันนี้เราอยู่กับ MACStudioFix Powder Plus Foundation นะคะ น้องคนนี้นะคะมาในราคา 1,980 บาทค่ะ ที่ไทยนะคะมีให้เลือกทั้งหมด 17 สีนะคือเยอะมาก packaging ปรับใหม่ก็มีความแบบอุ๊ยมีความเรียบหรูมากขึ้นนะ เนี่ย อันนี้จะมีความแบบเป็น เงินเงินเนาะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับเนื้อแป้งนะคะ แล้วก็ดันขึ้นมาอีก ก็จะเจอกับพัฟที่เป็นแบบ feel กำมะหยี่อะสีดำนะคะ และบิ๊กชอบตลับตัวนี้ของ MAC มากนะคะเขาจะมีช่องระบายอากาศแบบนี้นะคะ ให้เวลาเราใส่พัฟไปอ่ะมันก็จะระบายอากาศแบบได้ดีนะ ไม่ทำให้พัฟเราดูอับ สี NC15 ของแป้งพัฟตัวใหม่ก็เป็นประมาณนี้นะคะนี่ เหมือนจะพอดีหน้าแต่พอใช้ไปที่หน้าแล้วอ่ะมันแบบหน้าหมองมากนะคะ เดี๋ยวบิ๊กขึ้น insert แบบหน้าบิ๊กที่ใช้แป้งพัฟตัวเนี้ยสี NC15 เดี๋ยวๆให้ดู ก่อนจะไปลองใช้นะคะ มาพูดถึงคำเคลมดีก่อนเนาะว่าแป้งพัฟตัวใหม่ของ MAC เขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าคุมมันยาวนานถึง 24 ชั่วโมง เป็นแป้ง finish matte ที่ช่วยเบลอผิวให้สวย และอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะเป็นเทรนด์รักโลก MAC เขาก็เป็นเทรนด์รักโลกเหมือนกันเขาบอกว่าแป้งของเขานะคะ สามารถเปลี่ยน refill ได้คือ แล้วก็เริ่มแรกก็ซื้อมาตลับจริงแหละ แต่ครั้งต่อไปถ้าเราอุ๊ยติดใจอยากใช้ต่ออ่ะก็ซื้อแค่ refill มาเปลี่ยนตัวแบบแป้งได้นะคะ เป็นการลดขยะให้กับโลกเราคำเคลมคร่าวๆก็มีประมาณนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลองใช้จริงกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะบิ๊กก็มีสิวแบบรอยสิวเหมือนเดิม เดี๋ยวเราใช้พัฟเขาลงเลยเพราะบิ๊กรู้สึกว่าใช้พัฟลงก็ไม่ได้รู้สึกหนาอะไรนะบนแป้ง แล้วก็กดไปที่หน้าเลย นี่เห็นปะสีมันค่อนข้างเข้มอะ ลง primer ม่วงเหมือนก็จะไม่ช่วย <laughs> หรือเปล่า แรงมาก เนื้อคือบางเบามาก ดูการปกปิดนะ ปกปิด ความปกปิดก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ เป็นแบบ medium เกือบ full coverage นะ คือบิ๊กชอบเนื้อเขาอะเนื้อเขามันมีความแบบบางเบาดีสุดๆเลยเดี๋ยวมาลงใต้ตากันบ้าง นี่ คือมันเป็นความแบบบางเบาความธรรมะนะ ตอนแรกบิ๊กรู้สึกว่าวิแป้ง Studio Fix ของ MAC อะมันต้องดูหนาๆตึ๊บๆหรือเปล่า อ้าวสรุปว่าไม่นะ มีความแบบบางเบาเป็นธรรมชาติเนี่ยเห็นปะ before and after นะ มองข้ามเรื่องสีที่มันแบบมีความไม่ค่อยตรงเฉดไปก่อนนะคะนี่ แต่ผลลัพธ์คือ 1 คือหน้าเนียน matte แล้วก็เบลอผิวสวยนะคะ การปกปิดอย่างบิ๊กมีรอยสิวที่มันชัดมากๆเป็นรอยสิวใหม่ น้องคนนี้ก็ยังแบบแอบเห็นอยู่นะคะ นี่เนาะก็พูดกันตามตรงอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้าง อย่างถ้าเป็นรอยสิวเก่าอ่ะบิ๊กว่าเขาก็ปิดได้ดีนะ ลงอีกข้างหนึ่งกันต่อ หรือจริงๆแล้วอ่ะแป้งตัวเนี้ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสำหรับใช้เดี่ยวๆหรอ แต่มันก็เป็นแป้งพับผสมรองพื้นไหม แต่รู้สึกว่าการปกปิดน่ะมันยังไม่ได้แบบอุ๊ยกริบมากปังมากนะ เท่าที่ได้ลองใช้มา แต่ถึงการปกปิดเขาจะไม่สูงอะแต่บิ๊กชอบเนื้อแป้งเขานะ แป้งเขาคือแบบบางเบาอ่ะ มันซึบผิวอ่ะ ดู มันธรรมะมาก ใครบอกว่าแป้งพับผสมรองพื้นมันต้องหนาต้องโบก ปีนี้ปี 2025 แล้วนะคะ คือแบบ เนี่ยเนื้อบางเบาเป็นธรรมชาติสุดๆ เดี๋ยวบิ๊กจะใช้แปรงในการแบบวนแล้วก็ กดอีกรอบหนึ่ง ด้วยความที่ สีเขาอ่ะไม่ได้พอดีหน้าบิ๊กนะคะ มันเป็นสีเข้มกว่าหน้า มันเกิดโอกาสที่มันจะด่างได้ง่าย บิ๊กก็เลย ใช้ แป้งในการแบบ ปัดบนเซตอีกทีหนึ่งนะ มันจะได้ผิวที่ดูสม่ำเสมอมากขึ้นกว่าการใช้พับนะคะ คือถ้ามันเป็นสีที่มันพอดีหน้าบิ๊กอ่ะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ก็ใช้ พับที่เขาให้มากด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 ผิวก็สวย ซึ่งมันเกิดปัญหาอาการหน้าด่างได้จากการใช้แป้งสีเข้มกับทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะคะ ไม่ใช่เฉพาะแบรนด์ MAC นะ อันนี้เป็นความรู้มาแชร์ให้เพื่อนได้ทราบกันนี่ ลงไปแล้วทั่วหน้านะคะสำหรับแป้ง MAC นะคะบิ๊กลงด้วยการใช้พับกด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 นะ พวกรอยต่างๆที่บิ๊กอยากให้การปกปิดมากๆบิ๊กก็ใช้พับในการแบบเน้นย้ำการปกปิดไปนะ และบิ๊กก็ปิดจบด้วยการใช้แปรงวนให้มันดูหน้าเนียนมากขึ้นนะ สี NC15 กับหน้าบิ๊กก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง NC15 ของอันใหม่อ่ะมันจะมีความเข้มกว่า NC15 ของตลับเก่าอยู่พอสมควรนะ ซึ่งส่วนตัวแล้วบิ๊กใช้ก็ประมาณนี้ เอาจริงก็แอบไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะใช้ primer ม่วงไปแล้วก็ตามนะคะ ดังนั้นใครอยากลองแป้ง MAC นะคะ ตัวเนี้ยตัวใหม่อ่ะ Studio Fix อ่ะ สีผิวประมาณบิ๊ก NC15 ไม่ได้ ต้องไปประมาณ NC13 11 ประมาณนี้นะ แต่ถึงสีผิวจะไม่ตรงแต่ texture ผิวงานผิวต่างๆ คือดีนะ บิ๊กชอบแป้งของเขาคือมันหนึ่งคือเนื้อบางเบา แล้วก็มันเบลอผิวสวยเห็นปะเนี่ย มันเบลอผิวสวยดีมาก การปกปิด ส่วนตัวแล้วบิ๊ก มีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันต้องปกปิดสูงหรือเปล่า สรุปแล้วมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นไม่ใช่ full coverage powder foundation นะเขาเป็นแบบประมาณ medium เกือบ full coverage นะ การปกปิดต่างๆ รอยเก่าอะไรเอ่ยใดอ่ะก็ถือว่าเก็บครบเก็บอยู่ แต่ถ้าเป็นรอยสิวใหม่หรือความแบบนูนของสิว 3D อ่ะมันก็แอบจะมีโผล่ขึ้นมาได้บ้างนะคะ แต่ภาพรวมถือว่าเป็นแป้งพัฟผสมรองพื้นที่ให้การปกปิดนะ และเนื้อคือบางเบามากปกปิดแต่บางเบามีอยู่จริงนะคะ เบอร์ผิวสวย finish matte ที่ดูไม่ได้แห้งเกินนะเห็นปะ เนี่ยมันยังมีความแบบ reflect แสงอยู่เบาๆ ภาพรวมงานผิวหลังลงคือบิ๊กชื่นชอบเลยนะ 10 เต็ม 10 ไม่มีหักยกเว้นเรื่องสีแป้งที่มันไม่ตรงเฉดนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อน เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วนะคะ finish look เป็นประมาณนี้เลย พอได้ไหมแก สีผิวอาจจะแบบไม่ได้ แต่ก็ภาพรวมผิวสวยนะ น่ะหน้าเนียนดีมากเลย เห็นปะ เห็นปะ แป้งแม็กในตำนานยังไงก็เป็นตำนานอยู่วันยังค่ำนะครับ ปรับสูตรมาใหม่แล้วผิวก็สวยเป็นตำนานบทใหม่สุดๆ แต่เรื่องความคุมมันเยิ้มหยาแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามชมตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือหน้าสวยแบบ สวยมากอ่ะ นี่ขนาดสีไม่พอดีหน้านะ คือถ้าซื้อแป้งสีพอดีหน้าผิวจะสวยแค่ไหนแก ตอนนี้เป็นเวลา 7:47 นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก 10 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ บิ๊กขอไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนเย็นบ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 17:48 นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงค่ะ วันนี้เรา wear test แป้ง Studio Fix ที่ปรับสูตรใหม่ของแบรนด์ MAC นะคะ ผลลัพธ์ 10 ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลย แก ความมันคือแทบจะไม่มีอ่ะ ก็มีแบบฉ่ำๆเบาๆนะ หน้าแก้ม T-zone บ้างกรุบกริบ แต่บิ๊กก็รู้สึกว่าความมันปริมาณเนี้ย พอมันมีบนผิวอ่ะ มันทำให้ผิวดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น และอาการเป็นคราบผิวไม่สวยต่างๆ นี่คือแทบจะเป็นศูนย์แกมันไม่เป็นหยื่อเป็นหยาเลยอ่ะ หน้าเนียนดีมากเลยนะ บอกเลยว่าอยากจะไปซื้อสีแป้งที่มันแบบตรงหน้ามาใช้แล้ว เพราะว่าเนี่ยผิวสวยแบบนี้เลย ผิวสวยมาก นี่แหละคือที่สุดแป้งพับในตำนานนะคะ Studio Fix ของ MAC นะ Beauty Blogger ต่างๆ คือชื่นชอบมาก บิ๊กได้ลองสูตรที่ปรับใหม่แล้วอ่ะ คือแบบเลิศปังอ่ะ ต้องไปซื้อแต่เสียใจมากเลยอ่ะ เท่าที่บิ๊กเช็คใน Shopee ล่าสุดน่ะ เหมือนสีที่บิ๊กจะใช้อ่ะ 13 11 อะไรอย่างเงี้ย ขายหมดโซเอาคือคุณภาพมันเลิศมันปังจนสินค้าที่มีเข้ามามันโซเอาทุกคนคิดดูสิ ดังนั้นดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ รีบไปเช็คว่าตัวเองใช้สีประมาณไหนนะคะ แล้วก็ถ้ามีของเติมสต็อกปุ๊บนะ รีบซื้อรีบตำด่วนๆเพราะว่าผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้ดูแค่10 ชั่วโมง อันนี้สาบานได้ว่าไม่มีการซับหน้านะ แล้วก็ tone up ม่วงตัวนี้ของจูดี้ดอก็ไม่ได้มีส่วนช่วยทำให้เมคอัพมันแบบดูดีขึ้นนะพอบิ๊กได้ลองและผลลัพธ์มาเมื่อวานบิ๊กไม่ได้ใช้ tone up ม่วง ผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้แหละ ผิวสวยแบบนี้เลย แล้วก็เจอเหงื่อเจออะไรเหมือนบิ๊กวันนี้เลยนะ แต่ว่ายังติดทนดีอยู่อ่ะเนี่ยเห็นปะเจอเหงื่อเอยใดก็ไม่มีหลุดนะเหงื่อเป็นเม็ดๆน่ะเลิศปังกันน้ำกันเหงื่อติดทนคุมมันดีไม่หยือไม่หยาผิวสวยตลอด 10 ชั่วโมง Studio Fix ตัวใหม่จากแม็กแกปังมากเดี๋ยวมาซับหน้าด้วยทิชชู่กันนะคะ ว่าจะมีหลุดมากน้อยแค่ไหน ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าเนียนสามารถใช้หน้าต่อได้อีกนะ แล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษนะยังเนียนยังแน่นดีอยู่เลยอ่ะ เจอทั้งเหงื่อ เจอทั้งความร้อน เจอทั้งซับหน้าด้วยทิชชู่ไปอ่ะ ยังอยู่บนหน้าเกือบจะ 100% เลยนะ และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้ ถือว่าไม่เยอะนะคะ เป็นเรื่องปกตินะ ลดสอบผ่าน แกมันคืออะไรขนาดนี้อ่ะ ต้องเสียตังค์ใช่ไหม กับแป้งพับตัวนี้ของ MAC มาค่ะสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับ Studio Fix จาก MAC นะคะ สูตรใหม่ปี 2025 แต่ละจุดไปให้คะแนนยังไงบ้างหนึ่งในส่วนการปกปิดนะคะบิ๊กไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสูตรเก่าเขาแบบเนื้อแน่นปกปิดตึบแค่ไหนอะแต่พอมาสูตรเนี้ยตอนแรกบิ๊กก็แอบคาดหวังนะว่าน้องเขาอุ๊ยต้องปกปิดแบบ full coverage แน่เลยอ้าวสรุปแล้วมันก็ไม่ได้ full coverage ขนาดนั้นในความคิดบิ๊กนะมันเป็นการปกปิดประมาณ medium เกือบ full coverage นะคะรอยต่างๆเก็บได้โอเคนะแต่ถ้ารอยสิวที่มันชัดมากๆอ่ะมันก็แอบจะเห็นมีโผล่ขึ้นมาบ้างนะคะแต่ภาพรวมแล้วการปกปิดของน้องเขาอ่ะก็ยังเป็นการปกปิดที่อยู่ในระดับสูงอยู่นะคะแนนการปกปิดบิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ 9.25 เต็ม 10 ค่ะ 2 ในส่วนความบางเบานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบ big wow amazing อ่ะคือเนื้อแป้งเขาแบบบางเบาซึบผิวดีมากแกดูนะ มันเป็นผิวงานผิวสุดๆคือเนื้อมันบางขนาดนี้เลยอ่ะบางเบามากคือเป็นผิวกลืนผิวดีอ่ะไม่คิดเลยว่าแป้งพับผสมรองพื้นอ่ะมันจะเนื้อบางเบาได้ขนาดนี้แต่มันเกิดขึ้นแล้วใน Studio Fix จาก MAC นะคะคะแนนความบางเบาเอาไป100เต็ม10เลยเพราะว่าบางเบาเป็นธรรมชาติจริงเนี่ยขนาดสีแบบผิดเพี้ยนแต่ว่า มันกลืนผิวอ่ะ3ในส่วนความติดทนนะคะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบ Amazing นะคะเจอทั้งความร้อนเหงื่อไหลไคลย้อยต่างๆแต่ว่าไม่มีส่วนไหนหลุดเลยติดทนดีแบบ 100% นะคะ 100% ติดทน คือติดทนดีเกิน ความติดทนก็เอาไป100เต็ม10เช่นกัน มันแบบว้าว Amazing มาก สีในการควบคุมความมันนะคะ จุดนี้ก็เลิศก็ปังเหมือนกัน ทางแบรนด์เคลมว่าเขาคุมมันได้ถึง 24 ชั่วโมง แต่ส่วนตัวแล้วบิ๊กก็คงใช้ชีวิตไม่ถึง 24 ชั่วโมงหรอกเนาะ เนี่ย 10 ชั่วโมงก็พอแบบรู้ผลลัพธ์แล้วว่าน้องเขาคุมมันเลิศจริงนะคะ บิ๊กเป็นคนที่ผิวผสมเข้าไปทางมัน อะไรที่มันไม่คุมมันน่ะ มันจะแบบเยิ้มอ่ะ หน้ามันจะเยิ้มเป็นไข่ดาว แต่วันนี้มันมีเบาๆแค่แบบหน้าแก้ม T-zone ซึ่งพอมันมีน้ำมันออกมา บิ๊กชอบนะ ด้วยความที่แป้งอ่ะ มันคือแป้งเนอะมันจะมีความแบบ อยู่เบาๆ พอมันมีน้ำมันออกมา มันทำให้ดูเป็นผิวแบบผิวสวยมากขึ้นนะ จากตอนแรกที่ผิวสวยนวลเนียนดีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วอ่ะ พอมีน้ำมันออกมา มันทำให้ดูเป็นผิวแบบ แล้วมันผิวสวยดีขึ้นมากเลย ภาพรวมการคุมมันตัวนี้คือสอบผ่านเลยสำหรับสาวผิวผสมค่อนไปทางมันแบบบิ๊กนะคะคะแนนการคุมมันบิ๊กให้อยู่ที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะ 5 ในส่วนความผิวสวยนะคะ แกเอ๋ย ความผิวสวยอ่ะ นี่ขนาดสีแป้งไม่ตรงหน้านะ หน้าหมองหน้า drop ขนาดเนี้ย ผิวยังสวยขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าสีมันตรงหน้า ผิวมันจะสวยว้าวแค่ไหน บอกเลยว่าคลิปเนี้ยไม่ใช่ทุกคนจะเสียตังค์ บิ๊กก็ต้องเสียตังค์เพราะว่าอะไร ในมือบิ๊กสีมันไม่ตรง บิ๊กก็ต้องไปซื้อสีที่มันตรงมาใช้นึกออกไหมก็ต้องเสียตังค์เหมือนกัน คุณเสียตังค์ดิฉันเสียตังค์เช่นกันค่ะ แฟร์ๆเนาะกลับมาที่ความผิวสวย แกมันผิวสวยดีมาก คือเบอร์ผิวสวยกลืนผิว เนี่ย มันต้องพูดอะไรอีกในเรื่องของความผิวสวยอ่ะ มันไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่า ผลลัพธ์มันฟ้องอยู่แล้ว ไม่หยือไม่หย่าอีกอ่ะ ผิวสวยเกินที่สุดน่ะ คะแนนความผิวสวยเอาไปแบบ10เต็ม10เลย นี่ขนาด คือถ้าสีแป้งมันตรงกับหน้าบิ๊กอ่ะ บิ๊กให้ไป100เต็ม10แล้ว แต่ภาพรวมวันนี้นะ ตามเนื้อผ้าเนอะ หน้าหมองขนาดนี้แต่ว่าผิวสวยฉ่ำ เอาไป10เต็ม10ก่อน บิ๊กแอบเห็นนะว่ามีเพื่อนๆขอมาให้บิ๊กรีวิวนะคะ บิ๊กก็เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนดูแล้ว ที่เห็นคะแนนมันดู อุ๊ย คะแนนเฟ้อไปหรือเปล่าวันนี้ แบรนด์ส่งมาให้ก็เลยอวยแบรนด์หรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ได้อวยแบรนด์ แต่ผลลัพธ์มันปังจริงเนี่ยเห็นไหม ผลลัพธ์มันแบบเนี้ยบิ๊กมีอะไรที่ต้องแบบไปตัดไปเชือดไปเฉือนไปหั่นคะแนนน้องเขาอ่ะ ผลลัพธ์มันฟ้องนะ กล้อง iPhone 14 Pro ของบิ๊กอ่ะมันไม่เคยหลอกคนดูอยู่แล้วอ่ะ เป็นเพื่อนๆจะให้กี่คะแนนอ่ะในแต่ละจุดที่บิ๊กให้ไปอ่ะให้เหมือนบิ๊กไหม ก็ต้องให้เหมือนบิ๊กเพราะว่าผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้มันเลิศมันปังแบรนด์ส่งมาก็ส่วนแบรนด์ส่งมาเขาไม่ได้จ้างเขาไม่ได้มีสคริปต์ให้ไม่มีอะไรเลยขนาดสีแป้งเขายังส่งมาผิดอ่ะทุกคนคิดดูสิเพราะฉะนั้นไม่ได้อวยแบรนด์เพราะแบรนด์ส่งมาให้นะคะผลลัพธ์มันแบบเลิศมันปังจริงบิ๊กก็เลยขออวยน้องเข้าไปหน่อยนะสำหรับ Studio Fix ตัวใหม่จาก MAC ตัวนี้นะปรับสูตรมาใหม่แล้วคือเลิศปังมากบิ๊กชื่นชอบสุดๆเหมือนเดิมนะคะใครสนใจถึงแม้ว่าสีอาจจะไม่ได้มีแบบเยอะมากตอนเนี้ยเพราะว่าโซเอาไปเยอะพอสมควรแต่บิ๊กคิดว่าช่วง 6.6 อ่ะน่าจะมีการเติมสต็อกนะดังนั้น YouTube Shopping บิ๊กปักตะกร้าไว้ให้แล้วใน description มีลิงก์ Lazada ไปตามๆกันได้นะเข้าไปเลือกเข้าไปแบบหยิบไว้ก่อนหยิบสีที่มันไม่ตรงไว้ก่อนแล้วพอ มันเติมสต็อกอะแล้วเราจะจ่ายตังค์อะเราก็ค่อยไปเปลี่ยนสีที่มันตรงกับหน้าเรานะ แบบนั้นอะบิ๊กจะได้ค่าคอม ไม่ใช่อะไรที่พูดไปนี่คือ อยากได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ จากแบบการปักตะกร้าจาก Affiliate เพราะว่าส่วนมากของในช่องบิ๊กอะบิ๊กก็ซื้อมารีวิวเองเนาะบิ๊กตัดต่อเองด้วยอะก็เป็นแบบเหมือนกำลังใจให้bbingbig นะคะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน ใครอยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ไหนอีก อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย